เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บอนสีที่เราผ่าหัวไว้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ บอนสีขุนแผน ตับขุนแผนนะคะ ก็กล่องนั้นจะเป็นตับขุนแผนผ่าพร้อมกันนะคะ กับชายชลผ่าได้สองอาทิตย์ค่ะ แต่สองอาทิตย์ก็น่าจะยังไม่งอกหรอกนะคะ ในเรื่องของชายชลแต่เราอยากเห็นปฏิกิริยาของเขาค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะได้จะหมูหรือจะจ่านะคะ ก็อาจจะเป็นมือใหม่หัดผ่า เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คล้ายๆจะเป็นหน่อแล้วนะคะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ เราเรา อืม ใช่ไหมเอ่ย โอ้ นี่นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ทำท่า เย้ ชายชลได้หน่อแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากล่องนี้กันก่อน ค่ะ อันนี้เป็นตับขุนแผนนะคะ ผ่าได้สองอาทิตย์นะคะ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีหรอกประมาณ แปดเก้าวันนี่แหละค่ะ ค่ะ ผ่าพร้อมกัน โอ้โห สังเกตนะคะ ตับขุนแผนนะคะ จะ ตับขุนแผนจะเกิดง่ายนะคะ นี่ค่ะ ได้หลายหน่อแล้วค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ต่อให้เป็นมือใหม่ก็ผ่าได้นะคะ จริงๆแล้วการผ่าหัวไม่ยากเลยนะคะ ไปดูคลิปเก่าของครูสุมณฑาได้นะคะ ที่ผ่าไว้ สุดยอดมากค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดีใจสุดก็คือนี่เลยค่ะ ชายชลได้หน่อนึงแล้ว หน่อนึงนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด ดีใจมากค่ะ แต่อันอื่นๆเราต้องรอต่อไปนะคะ จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ได้ประมาณเดือนกว่านะคะ ถึงสองเดือนนะคะ ที่งอกง่ายด้วยเหตุผลที่ว่าเขามีตุ่มตานะคะ แต่อันที่ยังไม่งอกก็ต้องรอต่อไปนะคะ ค่ะ